เฮียหุยเฮียหุยเข้า
เอาเข้านี่ยัง
โยนอ่ะโยน
โยนโยน
โยน
อ๋อเขานี่ยัง รับเด็กผม ดูก็ได้ ทีละคนใจเย็น ได้ ทีละคนไง เอาพี่ขึ้นเร็ว
ก้มต่ำนะครับ
เอาก่อนไม่เป็นไร
ก้มต่ำนะครับระวังหลัง
พอครับยืนข้างล่างแล้วครับพอแล้วครับ พอแล้วครับยืนข้างล่างแล้วนะครับพอแล้วนะครับ
ก้มต่ำก้มต่ำ
รับจำนวนจำกัด
มืด
ไปนะครับ
นะครับมีไฟครับ
อ๋อมีไฟ
ไอ้กบมึงมีไฟฉายเปล่าข้างในอ่ะ
มีไฟ
โอเคเอาดูให้เรียบร้อย
ระวังหลังครับก้มต่ำ
เดินลงนิดนึงโอเค
ลูกพี่เข้าไป ดูข้างในให้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวก่อนจะออกลูกพี่ต้องออกมาก่อนนะเคลียร์พื้นที่
โมกินมาหรือเปล่าลูก อ๋อโมกิน
เอาตายเลยครับ ไม่เป็นไรฮะ
เนี่ยดอกไม้โปรยอยู่นี่นะ
เออเข้ามา
นี่ส่งต่อเลย
โอเค เอาเข้ามาอีกดอกไม้โปรยเอาเข้ามาอีกเยอะๆ
เอามาอีกเยอะๆอ่ะถึงเดี๋ยว
บอกว่าใครที่ถือถาดบอกไม้โปรยเอาเข้ามา
ดอกไม้โปรยเอามาอีกค่ะ
พี่ครับขอทางดอกไม้โปรยหน่อยครับ
เชิญเลยเฮ้ยอาจารย์กบเอาน้ำอบด้วยน้ำอบนี่ขวดอยู่ป่ะ
หมดแล้วใช่ไหมของ
ครับของหมดแล้วครับ
เออน้ำอบ
ดอกไม้โปรยเข้ามาหมดเลย
ให้
เอาไปอีกเอาไปอีก โอ้ไม่ฉาบดีกว่ามันจะระบายอากาศ
อ้าวเดี๋ยวถอยไปได้
ครับดอกไม้อบครับ
ดอกไม้โปรยค่ะ
ดอกไม้โปรย
จะลง
เอาไปใช้
นี่ค่ะน้ำอบมาแล้ว
นี่ส่งมาส่งมา
ส่งไปเลยส่งมาเลย
ส่งมาเลยอ่ะ
อ๋อนี่ส่งกลับส่งกลับอาจารย์กบเก็บให้หน่อย
ครับ
เอาน้ำอบ
เออไม่แล้วอันนี้หอมด้วยหอม
เดี๋ยวออกไปแล้วค่อยถ่ายได้โอเคเดี๋ยวขอลงก่อนนะ
หลวงพ่อน้ำอบฮะน้ำอบ
น้ำอบ
ถอยเลยเงี้ยหลวงพ่อละถอยละเสร็จละ แคบนะครับถอย บน เสร็จแล้ว ติดนะติด
ตามมาหน่อย
เดี๋ยว
แกจะไม่หักส่วน
พี่ยังในดอกไม้พอยังครับ พอแล้วใช่ไหม
ครบยังครบยัง